วันนี้นะครับผมจะมาเล่นเกม Roblox นะ อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า bladball ครับ วันนี้เราจะมาลง rank กันนะทุกคนนะ ตอนนี้ผมอยู่ rank Silver นะทุกคนนะ ก็ถือว่ายากมากนะ แต่ผมจะตั้งใจเล่นครับผม โอเคครับ ไปดูกันเลยฮะ อันนี้ก็จะเป็นแมตช์แรกนะฮะ ในโหมด ranking ทุกคน มา อุ๊ย มาแล้วฮะ ยา อ่ะฮะ ก็ถือว่าตึงเอาเรื่องนะ rank Silver ทุกคน ไม่ธรรมดาทุกคน อุ้ยอุ้ยก็สมาธิต้องมาฮะ ranking นะ แล้วก็เน้นอันดับเหมือนเดิม มา อุ้ย Rapture อุ้ย ชิบหายแหละ โอ้โห บอลเร็วเวอร์ฮะอือ รับได้ก็แปลกแล้วอ่ะ โอ้ อะไรวะ ท้อแท้ฮะ เฮ้ยท้อแท้จังเลยอ่ะ เจออย่างเงี้ย อ้าว มา อุ้ย Reaper ฮะ มีคน Reaper อุ้ยอันนี้เขาหายตัวฮะ บิง แน่ ตายเหมือนเดิม ก็เรียกว่า skill เงาใช่ป่ะ เมื่อกี้ อืม step เทพจัดฮะ ตีบอลกลับหลังฮะ เอานี่ไงนี่ไง <laughs> Reaper ฮะ ได้สได้ stack นะเมื่อกี้ อ๋อ มันจะมี Reaper สองคนนะทุกคน อ้าว เดี๋ยวเราปล่อยให้ Reaper ฆ่ากันเองนะ อย่า อย่ามาใกล้กู อย่า เออ ไป ไป อุ้ย อุ้ยโอ้โหไม่ไหวทุกคนฮะ แม่ เอาละทุกคนฮะ บัตรแรกเราก็ที่สามแล้วทุกคนนะ ไม่ไหวเจอ Reaper อ่ะ เดี๋ยวต้องหาทางแก้แล้วฮะ มา โอเคได้คิวฮะ คือต้องได้ที่หนึ่งสองตานะ ถึงจะได้เป็นเป็นแชมป์นะทุกคนนะ มา ได้คิวสองแล้ว อุ้ยอุ้ยมา ใครเป็น Reaper วะ คนนี้ใช่ไหม เนี่ย คนตรงกลางเนี่ยเป็น Reaper ฮะ อุ้ยดิฟแรปเจอร์ เอา เอามา ห้าสามวะ เอามา คนนี้ใช่ไหม เป็น Rapture เอ้ย เป็น Reaper ฮะ อ่ะ ขอค่าก่อนแล้วกันไง มา ไม่ได้ฮะทุกคนต้องทำแต้มฮะ หลังจากตาแรกเราดูเชิง ดูเชิงเขาไปนานแล้วนะทุกคน อ่ะ อือหือ โอเค คือคนซ้ายมือเนี่ย เขามี อ่า Rapture ทุกคนนะ คนเนี้ย นะ อยู่ใกล้ไม่ได้ฮะ อุ๊ย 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 มาฮะ มาฮะ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
คิวห้าตัวเลยฮะ มา skill cooldown พอดีฮะทุกคน เอาเลยนะ เอาเลยนะ มา ขึ้นที่หนึ่งฮะ เอาเรื่องเหรอตามเมื่อกี้เอาเรื่องมา แม่ เอาฮะ คือถ้าอยากได้แชมป์ ได้แชมป์นะ ต้องที่หนึ่งให้ทุกคน ได้แชมป์รอบนี้นะทุกคน สามแมตช์ผมเรียกว่าหนึ่งรอบนะทุกคนนะ ต้องการแชมป์ฮะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มาว่ะ เอา เออโอเค คนซ้ายมือกับคนขวามือนะทุกคน มี skill Reaper นะทุกคน ทุกคนสังเกตดูนะฮะ เขาจะวิ่งเร็วฮะ เวลาเขาฆ่าคนได้ คนนี้ฮะ เป็น เป็น Reaper นะทุกคนนะ นี่ฮะ อุ้ย อุ้ย แรงจัด โอเค เราฆ่า Reaper ไปแล้วคนหนึ่งนะ ห้องนี้เหลือ Reaper อีกคนหนึ่งฮะ คนซ้ายมือสุดฮะ ส่วนคนขวามือผมเดาว่าเป็น มี skill Rapture ทุกคนนะ skill บอลพุ่งฮะ ใช่ปะ อุ้ย มาละ อุ้ย อุ้ย อ่ะฮะ มาฮะ มีสิทธิ์ฮะ ผมจับทางได้แล้ว ตอนนี้มาที่สองนะ ตาแรกดูเชิงไปอ่ะ อ่ะฮะ อุ้ย อุ้ย ฮะ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
โอเคฮะ Reaper ตายฮะ คนนี้เขามีอะไรวะ ผมไม่แน่ใจนะทุกคนนะ มา ผมจะทำการดึงบอลทุกคนนะ โอเค อ่ะ วิชิบหายแล้วเขามีหยุดบอลฮะ แต่ว่าที่หนึ่งมาเดิมทุกคน <laughs> ที่หนึ่งเหมือนเดิม อุ้ย สุดจัดฮะ ไอ้ที่เป็นคนเล่นจริงๆฮะก็พอรับมือไหวทุกคนนะ ไอ้คนที่ใช้โปรแกรมช่วยผมพูดจริงๆว่าผมไม่ไหวฮะทุกคน ใช่ไหมล่ะ ใครจะเก่งสู้โปรแกรมใช่ป่ะ เออคนเราอะ มา มาครับผม หวังว่า รอบนี้นะทุกคนเราจะได้ที่หนึ่งแล้วทุกคนนะ เก่งไม่กลัวฮะทุกคนกลัวโปรฮะ จากใจเลย มาอุ๊ยแรปเจอร์ อือหือ ก็พยายาม save ตัวเองนะทุกคนนะผมนะ อือหือ กระจุยกระจายฮะ เฮ้ยอย่านะเว้ย สายคุยฮะไม่รู้ให้เสียเวลาฮะ เฮ้ย โอ้ สายคุยไม่รู้ให้เสียเวลานะทุกคนนะ เฮ้ย อะ ขอค่าได้ปะล่ะ อะเฮ้ย รับได้เฉย เฮ้ย ขอโทษ เฮ้ยเฮ้ยยากูตาย อ่ะ เกือบตายฮะ มา อ่ะ อุ๊ย เอาเรื่อง อ่ะ อ่ะ อุ๊ย ชิบหายแล้วกู อือ รอดตัวไปหนึ่งจังหวะฮะ ไฟเมื่อกี้เราเกือบตายทุกคนอุ๊ยอ่ะ อุ๊ย อ่ะ อือหือ โหดไปแต่ละคนโหดไป ตึงจัดฮะ อ่ะ อ่ะไปฆ่ากันไป โอเค ตามแผนนะตามแผน โอเค เฮ้ยนายสองคนน่ะฆ่ากันก่อนเลยนะ เราไม่รีบนะทุกคนนะ อ่ะนายสองคนฆ่ากันก่อนเลย อ่ะโอเค
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
คนนี้เป็นรีปเปอร์นะทุกคน มา จับตรงหาแป๊บนึง อ้าว อ้าวโอเคฮะมา เอาวะ อูตึงจัดนะทุกคนห้องนี้ มา เดี๋ยวรอบนี้เราขอค่าบ้างนะสักคนหนึ่งนะ พอดีแต้มมาเท่ากันนะทุกคนมีเก้าแต้มทุกคนนะ ที่หนึ่งเก้าแต้มสองคนนะใช่ไหมเมื่อกี้ เฮ้ย เกือบตายฮะโอเค ที่หนึ่งเก้าแต้มกับที่สองนะ โอเคฮะ ขอสักตัวแล้วกันนะ อย่านะเว้ย อุ๊ย ปาดบอลฮะ ลำบากแล้วไฟนี้ อ่ะ เออนี่แหละนั่นแหละเอ้ยเอากันไปก่อนเลยอ่ะ <laughs> ตายคุยฮะไม่รู้ให้เสียเวลาเฮ้ยชิบหายแล้วกูตาย มาปะ มาปะ อย่า รอปะอุ๊ยอุ๊ย อุ้ยหืม นั่นแหละฆ่าไปก่อนเลยเอ้า อันนั้นแหละอ่ะ <laughs> อะไร อีอ่ะอ่ะอ่ะ เอาตัวรอดเป็นยอดดีนะทุกคนนะเคยได้ยินไหมทุกคน <laughs> อย่าอย่าแวะมานะเว้ย อย่าแวะมา <laughs> โอเค
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
โอเค คนนี้ เขามีอะไรอ่ะ เอากูแล้ว <laughs> เอาตัวรอดเป็นยอดดีฮะ <laughs> เมื่อกี้เป็นไปตามแผนทุกคนนะ คือพูดจริงๆนะ คือได้ที่หนึ่งก็ได้แต้มเยอะทุกคนนะพูดเลย คือถ้าคุณขี้เกียจไปบวก หรือคุณไม่ใช่สายลุยนะคุณก็นี่แหละฮะ เล่นแบบผมนะทุกคนสบาย พูดจริงว่าสบายมากเลยเฮ้ยกูตาย <laughs> เฮ้ย เหี้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย <laughs> อ่ะฮะ เอาเรื่อง อุ้ย โอเค คนเมื่อกี้ตายนะ คนที่ว่าชิงกับเราเมื่อกี้ตายแล้ว หรือเปล่า นี่มีคนเต้นโชว์ฮะ วิทยา อย่าแวะมาแล้ว โอเค อืม ไปนู่นไป ขอที่หนึ่งนะ อย่า อย่าแวะมา อุ้ย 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 อ่ะ อุ้ย อุ้ย เดี๋ยว ทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เราลุ้นกันฮะทุกคน ลุ้นแป๊บลุ้นแป๊บ มา เฮ้ย เราก็มีสิทธิ์ได้อยู่นะ หรือเปล่าวะ ที่สี่ไม่น่ามีแต้มทุกคนนะ เดี๋ยวนะ ถ้าเขาชนะนะเขาได้แปดแต้ม ได้ปะ ได้ที่สองอะทุกคน
เฮ้ยโมโมไอ้เหี้ยโมแล้วไม่ใช่แล้ว